เขาเขาเอฟซวันเจังไว้วเอากับสอุนนโวยเลยเอาก็บอะไรวันนีาทำไปตังวันก่อน่านี่ยหวันพน่งเขาเอซีเนี่ยนอืข้อข้างีซีู้ก่ออุเนี่ยไม่โวยเลยก็ได้ โอเคครับสบายดีทุกคนมือนี้มาพบกับซ่องทรายสตูดิโอมือนี้ซีมาสอนกดเงินแบบบอสไสบัตรทุกคนมาเบิ่งกันเลยให้ท่านผู้ชมกดมาที่แอปบีซีเนเนาะจึงจะได้ถ้าลืมโทรศัพท์ลืมบัตรเนโก็บ่ต้องกดแล้วมือนี้บ่ต้องเอาเงินแล้วอ่ากดมาที่แอปบีซีเเสื่อมต่อล็อกอินเข้าเรียบร้อยแล้วเลือกหาพังสั้นที่ว่า ถอนเงินสดผ่านตู้ atm แล้วก็กดเข้าไปเนาะโอเคหลังจากที่ท่านกดเข้าไปแล้วมันจะให้ใส่จํานวนเงินที่ต้องการถอนเนาะใส่เข้าไปเนาะท่านต้องการถ,ถอนเท่าไหร่ก็ใส่จํานวนเข้าไปเลยหลังจากท่านเกี่ยใส่จํานวนเงินแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปกดที่ตู้ที่ปุ่ม สแกน QR code อยู่ทึงขวามือวางทึงๆตัววางเ้าปอนมัดน้องทุกคนหลังจากนั้นอยู่โทรศัพท์ท่านมันจะเปิดกล้องขึ้นมาให้สแกนให้ท่านเอากล้องไปสแกนอยู่ที่หน้าจอของตู้ที่มันเป็นตัวสแกน QR code น้องทุกคน หลังจากนั้นมันจะให้ใส่รหัสบัตรเอ m ของท่าน6กตัวเลขทานต้องจือรหัสหลังจากที่ทานกดรหัสบัตรใส่เรียบร้อยแลว้วก็เป็นการสำเร็จเนาะมันจะส่งเงินออกมาให้เฮ้าตามที่เฮ้าต้องการจะกดตามที่เฮากกใส่ตามนั่นเนาะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องนี้แนเด้อ <laughs> ถ้ามีผู้ใดบเขอาใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ขอจะมาคอมเมนต์ตอบตามทีหลังเนาะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหนะ้าบายบาย